สำนึกต้องสร้างสำคัญที่สุดในเรื่องของการอนุรักษ์ป่าไม้นะคะ สร้างให้ประชาชนตระหนักแต่ปัจจุบันเราก็ต้องตระหนักอยู่แล้วนะคะ
ตั้งใจเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ด่าตั้งใจเรียน
ถ้าไม่ตระหนักก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเดี๋ยวนี้ก็มีอะไรไม้ที่แบบไม้เหมือนไม้อะไม้ที่ปลวกกินแล้วร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แม่บอกให้ตั้งใจเรียน แม่บอกอย่าเล่น อยู่ไหนวะ
พวกไม้เชอร่าไม้อะไรเนี่ยก็จะคนบางทีสร้างบ้านเดี๋ยวนี้เขาก็จะใช้ไม้ไม้ที่แบบ
อยากตั้งใจเรียนอยู่ห้องเนี้ย สบาย
ไม้เทียมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ที่ไม่ใช่ไม้จริงๆก็มีเหมือนกันนะคะ
ดูดิ
เพราะฉะนั้นเนี่ย กรณีตัวอย่างแบบนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่เราควรที่จะดูแลอนุรักษ์ไว้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาดูเรื่องของทรัพยากร
คราวหน้าเราจะปล่อยแล้ว
ดิน นะคะ
เดี๋ยวเอาไปลง
ทีนี้
YouTube ไอ้สัตว์
เรื่องทรัพยากรป่าไม้
หนึ่งสองสาม
น่าจะไม่มีอะไรที่ยากน้ำดินอะไรก็ก็คือเรื่องบทบทนี้ครูไม่ค่อยวิตกเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องของที่นักเรียนเคยเคยเรียนอยู่แล้ว
ครับ เอ็มหมุนเลยไอ้แบงค์ถ่ายวิดีโอหมุนไป รอดอครับเข็มขัดไม่ใส่รอดอ
คือรู้กันมาแล้วแหละ แต่ว่าที่จะเน้นอีกส่วนหนึ่งก็
เข็มขัดไม่ใส่ครับ
เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
คือเรื่องของ
นี่นักมวยด้วยครับจังไรครับ
เนี่ยเป็นไงโธ่
อ
นี่เมื่อเช้าเขาพูดครับว่ารอดอ
องค์กรที่มีบทบาทด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ
ไม่เคารพในกฎเลยตบหัว
อืม
ก็ก็น่าจะต้อง
ได้ครับรอดอตบหัว
อืม
รู้นะคะ
ได้
ไม่เคารพในกฎ
เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเนี่ยจะให้ด
หมวกไมู่ใส่ครับหนึ่งทีครับเข็มขัดไม่
วี ซี ดี แล้วกันนะคะ
แม่
ใส่ครับหนึ่ง
แม่แม่บอก
เกี่ยวกับเรื่องของสิ่ง
ทีครับ
มาแม่บอกให้ตั้งใจเรียน
แวดล้อมด้วยเอ้ยไม่ใช่ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของวิวัฒนาการของมนุษย์เราในการที่จะดำรงอยู่นะคะเดี๋ยวก็ดูก็ได้ว่าเขามีวิธีการยังไงที่จะอยู่ใน
นี่ครับความซักครับ นี่มีไฟแช็ก ไฟแช็กครับ เสื้อก็เก่าแล้วครับ
สภาพของ
เกี่ยวข้าวซื้อใหม่นะ
สมัยโบราณทั้งทั้งยุคที่เป็นยุคน้ำแข็งทั้งยุคที่มนุษย์ยังไม่รู้จักใช้ไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่ครับผอมครับดูแต่บ้าผอม
จะมาให้ดู
แต่บ้าผอม
เอ่อ
บ้าจี้เลยครับ
อย่าลืมไปทำใบงานมานะ
ครับ
อ้าวหมดเวลาพอดีใช่ไหมลูกเก้าโมงหมดเท่าไหร่หมดเวลายัง
หมดแล้วครับ
อ่ะ
หมดเวลาแล้วสิ
หมดแล้วไปเรียนวิชาต่อไปลูก ค่ะ
ขอบคุณครับ
ในใครอาสาสมัครจะเอานาฬิกา